ทักทายทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเมที วันนี้เราจะมาเจาะเรื่องราวของความมั่งคั่งของบุคคลที่ร่ำรวยที่สุดในประเทศเยอรมนี โดยใช้ข้อมูลจากแหล่งข้อมูลทางการเงินชั้นนำหลายแห่ง เพื่อนำเสนอภาพที่ครอบคลุมและแม่นยำยิ่งขึ้น ผลการวิเคราะห์แสดงให้เห็นว่า ความมั่งคั่งของเยอรมนีส่วนใหญ่มิได้มาจากเศรษฐกิจดิจิทัลหรือภาคการเงินเพียงอย่างเดียว แต่ยังคงหยั่งรากลึกอยู่ในอุตสาหกรรมดั้งเดิมที่แข็งแกร่ง และครอบครัวที่สืบทอดธุรกิจมาอย่างยาวนาน ผู้ที่มีมูลค่าทรัพย์สินสุทธิสูงสุดในเยอรมนี เป็นเจ้าของอาณาจักรธุรกิจที่โดดเด่นในหลากหลายสาขา ได้แก่ ธุรกิจค้าปลีกส่วนลด หรือดิเตอร์โชวัสและตระกูลอัลเบรช โลจิสติกและการขนส่ง หรือคลาสแมคเคนครูนี อุตสาหกรรมยานยนต์ของตระกูลคอน และเทคโนโลยีซอฟต์แวร์ หรือฮัสโซพลัตเนอร์ และอันเดรียส วอนเบกทอสฮาม รูปแบบธุรกิจของบุคคลเหล่านี้สะท้อนถึงการขยายตัวเชิงรุก และการจัดการธุรกิจอย่างรอบคอบ ผ่านโครงสร้างที่ซับซ้อน เช่น การใช้มูลนิธิครอบครัว เพื่อรับประกันความมั่นคงในระยะยาว และควบคุมกิจการ ยิ่งไปกว่านั้นยังเผยให้เห็นถึงความเชื่อมโยงที่น่าสนใจ ระหว่างการสร้างความมั่งคั่ง กับการดำเนินธุรกิจในอุตสาหกรรมหลักของประเทศ รวมถึงบทบาทของการกุศลที่มักถูกนำมาใช้เพื่อส่งเสริมผลประโยชน์เชิงยุทธวิธีของบริษัท นอกจากนี้ยังได้ให้บริบททางประวัติศาสตร์ที่สำคัญ เพื่อทำความเข้าใจในที่มาของความมั่งคั่งของบางตระกูล โดยเฉพาะอย่างยิ่งกรณีของตระกูลขวัญ ซึ่งแสดงให้เห็นถึงความสำคัญของการพิจารณาประวัติศาสตร์ ควบคู่ไปกับการวิเคราะห์ทางธุรกิจ
เริ่มที่คุณฟริตแฮมโลกับฟริตแฮมโลกรุ๊ปฟริตแฮมโลเป็นผู้นำกลุ่มบริษัทฟริตแฮมโลกรุ๊ปซึ่งเป็นธุรกิจครอบครัวที่เชี่ยวชาญด้านโซลูชันสำหรับอุตสาหกรรม และเทคโนโลยีสารสนเทศ อาณาจักรธุรกิจของเขามีสองเสาหลักที่สำคัญคือ Rittal ซึ่งเป็นผู้นำระดับโลกด้านตู้ควบคุม และระบบโครงสร้างพื้นฐานด้านไอทีและ ePlan ซึ่งเป็นซอฟต์แวร์ชั้นนำของยุโรปสำหรับงานวิศวกรรม แม้ Rittal และ ePlan จะไม่ใช่แบรนด์ที่ผู้บริโภคทั่วไปรู้จัก แต่ผลิตภัณฑ์ของพวกเขาเป็นส่วนประกอบที่สำคัญสำหรับอุตสาหกรรมทั่วโลก โดยมีบทบาทสำคัญในการขับเคลื่อนการปฏิวัติอุตสาหกรรม 4.0 การที่กลุ่มบริษัทมุ่งเน้นไปที่การเชื่อมโยงโลกทางกายภาพของการผลิต เข้ากับโลกดิจิทัลทำให้พวกเขากลายเป็นกระดูกสันหลังที่สำคัญของระบบอุตสาหกรรมสมัยใหม่
คนถัดมาครับ คุณรุดวิกเมิร์กครับ Merkle Group ลุดวิกเมิร์กนะครับเป็นผู้บริหารที่ดูแลกลุ่มบริษัทที่มีความหลากหลาย เขาเป็น CEO ของ Merkle Service GmbH และควบคุมบริษัทที่ไม่ได้จดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์หลายแห่ง เช่น Phoenix Pharma และ Kässbohrer Gelände Fahrzeug AG ซึ่งเชี่ยวชาญด้านยานยนต์ นอกจากนี้เขายังมีส่วนสำคัญใน Heidelberg Materials AG โดยดำรงตำแหน่งในคณะกรรมการกำกับดูแล การที่เขามีการลงทุนที่หลากหลายในหลายอุตสาหกรรม ไม่ว่าจะเป็นเภสัชกรรม อย่างเช่น Phoenix Pharma Handel หรือ Ratiopharm หรือวัสดุก่อสร้างแบรนด์ Heidelberg Cement แสดงให้เห็นถึงกลยุทธ์การจัดการความมั่งคั่งที่เน้นการกระจายความเสี่ยงไปในภาคส่วนอุตสาหกรรมที่แตกต่างกัน ซึ่งเป็นแนวทางที่แตกต่างจากหลายคนที่เน้นบริษัทหลักเพียงอย่างเดียว
คุณแอนเดรส ฟอน เบกโทสไฮม์ แอนเดรส ฟอน เบกโทสไฮม์เป็นวิศวกรและนักลงทุนที่โดดเด่นในซิลิคอนวัลเลย์ ความมั่งคั่งของเขาไม่ได้มาจากการสืบทอดธุรกิจครอบครัวแบบดั้งเดิมของเยอรมนี แต่เกิดจากความสำเร็จในฐานะผู้ประกอบการและนักลงทุน เขาเป็นผู้ร่วมก่อตั้ง Sun Microsystems ในปี 1982 และต่อมาได้ก่อตั้ง Arista Networks ซึ่งเป็นบริษัทด้านระบบเครือข่ายสำหรับศูนย์ข้อมูลขนาดใหญ่
นอกจากนี้เขายังมีชื่อเสียงในฐานะนักลงทุนรายแรก ๆ ที่มองเห็นศักยภาพของ Google ในปี 1998 โดยเขาและเดวิดเชริตันได้ร่วมลงทุนคนละ 100,000 ดอลลาร์ ก่อนที่บริษัทจะถูกจัดตั้งขึ้นอย่างเป็นทางการซะอีก การสร้างความมั่งคั่งของเขาสะท้อนให้เห็นถึงเส้นทางที่แตกต่างจากบรรดาเศรษฐีเยอรมันคนอื่น ๆ ซึ่งส่วนใหญ่มาจากธุรกิจอุตสาหกรรมที่สืบทอดกันมา
คุณฮัสโซ พลาตเนอร์ ฮัสโซ พลาตเนอร์เป็นผู้ร่วมก่อตั้งบริษัทซอฟต์แวร์ยักษ์ใหญ่ SAP ในปี 1972 ร่วมกับอดีตเพื่อนร่วมงาน 4 คนจาก IBM SAP เป็นที่รู้จักในฐานะผู้พัฒนาซอฟต์แวร์สำหรับองค์กร ที่ช่วยให้บริษัทต่างๆ จัดการกระบวนการทางธุรกิจได้อย่างมีประสิทธิภาพ แพลตเนอร์ไม่ได้เป็นเพียงผู้บริหาร แต่เป็นนักเทคโนโลยีที่มีวิสัยทัศน์ เขาดูแลการวิจัยด้านการจัดการข้อมูลในหน่วยความจำ หรือ In-Memory Data Management ที่สถาบัน Hasso Plattner Institute ซึ่งเป็นสถาบันที่เขาก่อตั้งขึ้นเอง งานวิจัยนี้ได้นำไปสู่การพัฒนาแพลตฟอร์ม HANA ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์เรือธงของ SAP การกุศลของแพลตเนอร์ผ่านมูลนิธิ Hasso Plattner Foundation ไม่ใช่เพียงการบริจาคเพื่อสาธารณประโยชน์ แต่เป็นการลงทุนเชิงกลยุทธ์ในอนาคต การให้ทุนสนับสนุนงานวิจัยที่ HPI ได้สร้างประโยชน์โดยตรงกับ SAP โดยการพัฒนาเทคโนโลยีที่เป็นนวัตกรรม และสร้างความได้เปรียบในการแข่งขันในระยะยาว ซึ่งเป็นการเชื่อมโยงการกุศลเข้ากับกลยุทธ์ทางธุรกิจ ได้อย่างมีประสิทธิภาพและชาญฉลาด
มาดูกันต่อครับที่
ตระกูลกวนช์ความมั่งคั่งของซูซานแคลเทนและสเตฟานกวนช์ส่วนใหญ่มาจากการสืบทอดมรดกจากพ่อของพวกเขา เฮอร์เบิร์ตกวนช์ซึ่งเป็นนักอุตสาหกรรมผู้กอบกู้ BMW ให้รอดพ้นจากภาวะล้มละลาย ซูซานแคลเทนเป็นเจ้าของหุ้นประมาณ 9%ใน BMW และยังเป็นเจ้าของและรองประธานของ Altana AG บริษัทด้านเคมีและเภสัชกรรม ในขณะที่สเตฟานกวนช์ถือหุ้นเกือบ 24%ใน BMW และยังบริหารบริษัทโฮลดิ้ง Deltan AG ซึ่งลงทุนในหลากหลายอุตสาหกรรม โมเดลธุรกิจของ BMW Group มุ่งเน้นไปที่การสร้างยานยนต์ระดับพรีเมียม และรถจักรยานยนต์ที่มีนวัตกรรม ซึ่งรายได้หลักมาจากหลายช่องทาง ได้แก่การขายรถยนต์และรถจักรยานยนต์ การให้บริการทางการเงินและการเช่าซื้อรถยนต์ ผ่าน BMW Financial Services และการขายสินค้าและบริการหลังการขาย ผ่านเครือข่ายตัวแทนจำหน่ายทั่วโลก
มาที่คุณไรน์โฮลด์ เวิร์ด ไรน์โฮลด์ เวิร์ดเข้ามาบริหารธุรกิจขายส่องสกรูของพ่อในปี 1954 เมื่ออายุเพียง 19 ปี และใช้เวลาหลายทศวรรษในการขยายกิจการให้กลายเป็นกลุ่มบริษัทระดับโลก กลุ่ม Würth Group เติบโตอย่างต่อเนื่องผ่านการขยายธุรกิจในต่างประเทศ โดยเริ่มจากการตั้งบริษัทสาขาแห่งแรกในเนเธอร์แลนด์ในปี 1962 และยังคงเน้นการดำเนินงานในรูปแบบธุรกิจแบบ B2B ก็คือดาวะธุรกิจกับธุรกิจเป็นหลัก กลยุทธ์การเติบโตของเขานอกเหนือจากการขยายธุรกิจตามปกติแล้ว ยังรวมถึงการเข้าซื้อกิจการของบริษัทขนาดเล็กที่ยังคงดำเนินงานอย่างอิสระ แต่ภายใต้การสนับสนุนของกลุ่ม ซึ่งสะท้อนถึงปรัชญาการทำงานร่วมกันมากกว่าการเข้ายึดครอง เพื่อรับประกันเสถียรภาพในระยะยาว เวิร์ดได้โอนหุ้นในธุรกิจของเขาไปยังมูลนิธิครอบครัว 4 แห่งในปี 1987 ซึ่งตั้งชื่อตามภรรยาและลูก 3 คนของเขา การกระทำนี้ช่วยมั่นใจได้ว่าบริษัทจะยังคงเป็นของตระกูลต่อไป และสามารถดำเนินการได้อย่างต่อเนื่อง โดยเขาได้ลงจากตำแหน่งประธานคณะกรรมการกำกับดูแลของมูลนิธิในวันที่ 31 ธันวาคม 2024 และหลานชายของเขาเบนจามิน เวิร์ธได้เข้ารับตำแหน่งแทนในวันที่ 1 มกราคม 2025 Würth Group เป็นตัวอย่างที่สมบูรณ์แบบของ Mittelstand หรือธุรกิจขนาดกลางที่เชี่ยวชาญเฉพาะทางของเยอรมนี ที่สามารถก้าวขึ้นสู่เวทีระดับโลกได้ ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญของเศรษฐกิจเยอรมนีครับ
คุณคราวส์ไมเคิลคิวเน่ คราวส์ไมเคิลคิวเน่นั้นเกิดเมื่อวันที่ 2 มิถุนายน 1937 เขาเป็นบุคคลสำคัญในอุตสาหกรรมโลจิสติกส์ระดับโลก โดยเริ่มอาชีพในบริษัทขนส่งคิวเน่พลัสเนเกลที่ก่อตั้งโดยออกัสคิวเน่ปู่ของเขาในปี 1890 ชีวิตการทำงานของคิวเน่เต็มไปด้วยความท้าทายตั้งแต่ความพยายามที่ล้มเหลวในการก่อตั้งบริษัทเดินเรือในช่วงวิกฤตน้ำมันทศวรรษ 1970 ไปจนถึงการตัดสินใจขายหุ้นครึ่งหนึ่งของบริษัทในปี 1981 ก่อนที่จะซื้อกลับมาทั้งหมดในปี 1992 และนำบริษัทเข้าตลาดหลักทรัพย์ในปี 1994 ความมั่งคั่งของคิวเน่ไม่ได้จำกัดอยู่แค่การควบคุมบริษัทคิวเน่พลัสเนเกอร์เท่านั้น แต่ยังรวมถึงการลงทุนเชิงกลยุทธ์ในบริษัทขนส่งรายใหญ่อื่นๆ เขาเป็นผู้ถือหุ้นรายใหญ่ที่สุดในฮาพักลอยด์บริษัทเดินเรือชั้นนำ และยังได้เพิ่มสัดส่วนการถือหุ้นใน Deutsche Lufthansa AG
จนกลายเป็นผู้ถือหุ้นรายบุคคลที่ใหญ่ที่สุดในสายการบินแห่งชาติของเยอรมนีในปี 2022
ตระกูลอัลเบรกอาณาจักรอัลดี้ธุรกิจของตระกูลอัลเบรกก่อตั้งขึ้นหลังสงครามโลกครั้งที่ 2 โดยพี่น้องคาร์ลและเทโออัลเบรกได้สานต่อร้านของชำเล็กๆของพ่อแม่ในเมืองเอเซนให้เป็นเครือข่ายซูเปอร์มาร์เก็ตส่วนลดระดับโลก ในปี 1961 พี่น้องคู่นี้ได้ตัดสินใจแยกบริษัทออกเป็น 2 ส่วนอย่างเป็นทางการคือ Aldi Nord และ Aldi Süd โดยมีรายงานว่าสาเหตุหลักคือ ความเห็นที่แตกต่างกันในเรื่องการขายผลิตภัณฑ์ยาสูบนั้น การแยกธุรกิจนี้ไม่ใช่ผลมาจากความขัดแย้ง แต่เป็นกลยุทธ์ที่ทำให้ทั้งสองฝ่ายสามารถเติบโตได้อย่างรวดเร็วยิ่งขึ้นในเขตพื้นที่ของตนเอง โดยมี Aldi Equator เป็นเส้นแบ่งเขตแดนในเยอรมนี ปัจจุบัน Aldi Nord มีร้านค้าประมาณ 2,500 ร้านในเยอรมนีตอนเหนือ และประเทศอื่น ๆ ในยุโรป
และยังเป็นเจ้าของเครือข่าย Trader Joe's ในสหรัฐอเมริกาอีกด้วย
ในขณะที่ Aldi Süd ดูแลร้านค้าประมาณ 2,000 ร้านค้าในเยอรมนีตอนใต้ รวมทั้งธุรกิจในสหรัฐอเมริกาภายใต้แบรนด์ Aldi และแบรนด์ Hofer ในออสเตรเลีย แม้จะมีโมเดลส่วนลดที่คล้ายคลึงกัน แต่ Aldi Süd ถูกมองว่ามีภาพลักษณ์ที่หรูหรากว่าเล็กน้อย โดยมีสินค้าที่หลากหลายกว่าและร้านค้าที่ทันสมัยกว่า ความมั่งคั่งของ Aldi Süd บริหารจัดการผ่านมูลนิธิซิปมันสติปตุง ซึ่งเป็นนกลไกที่ช่วยให้ทายาทรุ่นปัจจุบันอย่างคาร์ลอัลเบกจูเนียร์และเบียเตเฮสเตอร์ สามารถควบคุมธุรกิจได้โดยไม่จำเป็นต้องเป็นเจ้าของหุ้นโดยตรง การใช้มูลนิธินี้ช่วยปกป้องความเป็นส่วนตัวของครอบครัว และรับรองความต่อเนื่องทางธุรกิจในระยะยาว ทั้งคาร์ลอัลเบกจูเนียร์และบีอาเตเฮสเตอร์ มีชื่อเสียงด้านการเก็บตัวเป็นส่วนตัวอย่างมาก
มาดูที่ยักษ์ใหญ่แห่งวงการค้าปลีก ชวาสกรุ๊ปโดยราชวงศ์ชวาส คุณดีเทอร์ชวาสเกิดเมื่อวันที่ 24 กันยายน ปี 1939 ที่เมืองไฮบรอน ประเทศเยอรมนี เขาเป็นเจ้าของชวาสกรุ๊ปซึ่งเป็นอาณาจักรค้าปลีกยักษ์ใหญ่ของยุโรป และใหญ่เป็นอันดับ 4 ของโลก โดยมีรายได้กว่า 175.4 พันล้านยูโรในปีงบประมาณ 2024 ชวาสมีชื่อเสียงอย่างมากในเรื่องการใช้ชีวิตที่เก็บตัวเป็นส่วนตัว โดยมีรูปถ่ายที่เผยแพร่ต่อสาธารณะเพียง 3 รูปเท่านั้น และเขาปฏิเสธการให้สัมภาษณ์กับสื่อทุกรูปแบบ โมเดลธุรกิจของชวาสกรุ๊ปโดดเด่นด้วยการบูรณาการในแนวดิ่งอย่างครอบคลุม ซึ่งทำให้สามารถควบคุมต้นทุนและคุณภาพได้ในทุกขั้นตอนของห่วงโซ่อุปทาน ธุรกิจหลักคือเครือข่ายค้าปลีก Lidl และ Kaufland
Lidl มุ่งเน้นไปที่โมเดลซูเปอร์มาร์เก็ตส่วนลดที่เน้นการขายสินค้าแบรนด์ของตัวเองเป็นหลัก
ในขณะที่ Kaufland เป็นไฮเปอร์มาร์เก็ตที่นำเสนอสินค้าที่หลากหลายยิ่งขึ้น แม้จะเป็นส่วนหนึ่งของกลุ่มเดียวกัน แต่ทั้งสองบริษัทก็ดำเนินงานในฐานะคู่แข่งกันในตลาดค้าปลีกอาหาร นอกจากธุรกิจค้าปลีกแล้วชวาสกรุ๊ปยังเป็นเจ้าของชวาสโปรดักชั่นซึ่งผลิตสินค้าแบรนด์ส่วนตัวสำหรับ Lidl และ Kaufland และ PreZero ซึ่งเป็นบริษัทด้านการจัดการของเสีย และการรีไซเคิลระดับโลก การเป็นเจ้าของกระบวนการผลิตและจัดการของเสีย ช่วยให้กลุ่มบริษัทสามารถลดต้นทุนการดำเนินงาน และสร้างระบบแบบปิดที่ไม่เหมือนใคร ซึ่งเป็นข้อได้เปรียบที่สำคัญเหนือคู่แข่ง นอกจากนี้ชวาสยังได้ขยายธุรกิจไปยังภาคส่วนใหม่ๆ โดยในปี 2023 ได้ก่อตั้งชวาสดิจิตเพื่อให้บริการ Cloud Computing ภายใต้แบรนด์ StackIt ในปี 1999 เขาได้โอนหุ้นใน Lidl และ Kaufland ไปยังมูลนิธิ Dieter Schwarz Foundation ที่ได้รับการยกเว้นภาษี การกระทำนี้ไม่ใช่เพียงแค่การกุศล แต่เป็นกลยุทธ์ที่ลึกซึ้งในการจัดการความมั่งคั่งและการสืบทอด business การถ่ายโอนความเป็นเจ้าของไปยังมูลนิธิ ช่วยให้มั่นใจได้ว่าความมั่นคงระยะยาวของบริษัท ป้องกันไม่ให้ธุรกิจถูกแตกออกหรือขาย และยังช่วยส่งเสริมงานด้านการศึกษาและงานวิจัย ซึ่งเป็นการตอบแทนสังคมในแบบที่สอดคล้องกับคุณค่าส่วนตัวของเขา
ถ้าหากท่านชอบฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม Subscribe ช่องเมทีกันด้วย เพื่อไม่พลาดเรื่องราวที่น่าสนใจแบบนี้จากช่องของเรา ขอบคุณสำหรับการรับชม แล้วเราพบกันใหม่ในคลิปต่อไป